ครับสวัสดีครับตอนเช้าๆนะครับอากาศก็เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับทีมงาน Law for ครู นะครับโดยอรรถวัฒน์นันทวงศ์ และกิติภพกลิ่นทองใบนะครับผู้ สร้างเพจนะครับก็จะนำ เรื่องแผนพัฒนาเศรษฐกิจ และสังคมแห่งชาตินะครับซึ่งปัจจุบันเป็นฉบับที่สิบสามนะครับ ปีงบประมาณสองห้าหกหกถึงสองห้าเจ็ดศูนย์นะครับก็ฉบับแรกก็จะเป็น สองพันห้าร้อยสี่นะครับที่มีการร้องเพลงกันว่าสองพัน พศสองพันห้าร้อยสี่นะครับผู้ผู้ใหญ่ลีดีกองประชุมนะครับ ก็จะเป็นฉบับแรกนะครับ ซึ่งเป็นแผนที่ใช้ หกปีนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเป็นเป็นแผนที่ ใช้ห้าปีนะครับ ครับสำหรับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและ สังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสามนะครับพศ สองห้าหกถึงสองห้าเจ็ดศูนย์นะครับก็คือปีปีงบประมาณนะครับ มีวิสัยทัศน์ก็คือ พลิกโฉมประเทศไทยสู่สังคมก้าวหน้า เศรษฐกิจสร้างมูลค่าอย่างยั่งยืนนะครับวิสัยทัศน์ก็คือ พลิกโฉมประเทศไทยสู่สังคมก้าวหน้าเศรษฐกิจสร้างมูลค่าอย่างยั่งยืนนะครับ ก็ จะมีการแบ่งระดับของแผนนะครับ มีอยู่สามระดับนะครับ แผนระดับที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นระดับที่สูงที่สุดก็คือแผนยุทธศาสตร์ชาตินะครับ แผนระดับที่สองนะครับจะมีอยู่สี่แผนนะครับ หนึ่งนะครับแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาตินะครับ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดยี่สิบสามฉบับนะครับ เป็นเป็นแผนที่ เรานำยุทธศาสตร์ชาตินะครับสู่การปฏิบัตินะครับมีอยู่ทั้งหมดยี่สิบสามฉบับนะครับซึ่งถ้าด้านการศึกษานั้นก็จะเกี่ยวข้องก็คือฉบับที่สิบสองนะครับ แผน ระดับที่สองฉบับที่สองคือแผนปฏิรูปประเทศนะครับมีอยู่สิบสามฉบับนะครับด้านการศึกษาก็จะเป็น ฉบับที่สิบสองเหมือนกันนะครับ แผนระดับที่สอง อันที่สามก็คือแผนพัฒนาเศรษฐกิจ และสังคมแห่งชาตินะครับซึ่งเราได้นำมาในแผนที่สิบสามเนี่ยนะครับ ถ้ามีคำคำถามถามว่า เป็นแผนระดับใดก็คือเป็นแผนระดับที่สองนะครับ แผนระดับที่สองอันสุดท้ายก็คือแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาตินะครับ นะครับก็ จดจำให้ได้นะครับว่าแผนระดับหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะมีระดับแผนยุทธศาสตร์ชาติอย่างเดียวนะครับซึ่งมีหกด้านนะครับแผนระดับที่สองเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ สี่อย่างนะครับสี่อย่างก็จะมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแล้วก็แผนแม่บทนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรานะครับก็เป็นแผนแม่บท ยี่สิบสามฉบับที่เป็นฉบับที่สิบสองนะครับ แผน ปฏิบัติแผนระดับที่สามนะครับแผนระดับที่สามก็จะประกอบด้วยแผนปฏิบัติการแผนปฏิบัติราชการและแผนอื่นนะครับที่นอกเหนือจาก แผนระดับที่หนึ่งกับแผนระดับที่สองนะครับ ซึ่งรวมถึงแผนการศึกษาชาติด้วยนะครับ ครับต่อไป หลักการและแนวคิดนะครับมีอยู่สี่ประการนะครับ อของ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับฉบับที่สามคือฉบับปัจจุบันเนี่ยนะครับ หนึ่งเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ สามห่วงสองเงื่อนไขนะครับ เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงก็เป็น หลักการที่ น้อมนำมานะครับสู่การปฏิบัติในแผนที่เก้านะครับเริ่มเริ่มแผนที่เก้านะครับ แผนที่แปดนั้นคือเน้นการพัฒนาคนนะครับ หลักการที่สองนะครับของแผนสามก็คือ แนวคิด เลซิไหลนะครับ แล้วก็คือพร้อมรับปรับตัวเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ คำถามข้อสอบอาจจะถามว่าข้อใดไม่ใช่แนวคิดของเลซิไหลนะครับ นะครับ ก็จะใช้ ข้อย่อย อยู่สามข้อเนี่ยนะครับก็จะเพิ่มมาอีกอันหนึ่งเพื่อเป็นตัวหลอกนะครับอันนี้เราต้องจดจำให้ได้นะครับ สามก็คือไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นะครับเติบโตไปด้วยกันพัฒนาไปด้วยกันนะครับ สี่ก็คือโมเดลเศรษฐกิจนะครับ บี ซี จี นะครับก็คือเศรษฐกิจสีเขียวนะครับ นะครับ แล้วก็เศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับ Circle นะครับเป็นวงกลมเป็นการหมุนเวียนนะครับ นะครับมีอยู่เป้าหมายนะครับ หลักนะครับของแผนสามมีอยู่ห้าประการนะครับก็คือหนึ่ง เศรษฐกิจและนวัตกรรมนะครับ สองก็คือการพัฒนาคนนะครับสามก็คือ การพัฒนาทางสังคมมีโอกาสนะครับแล้วก็มีความเป็นธรรมทางสังคมนะครับ สี่ก็คือการเปลี่ยนผ่านสู่ความยั่งยืนนะครับ ห้าก็คือบริบทโลกใหม่นะครับอันนี้คือเป้าหมายนะครับเป้าหมายทั้งห้าประการนะครับเพื่อให้ก้าวทันนะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับ สำหรับ หมุดหมายการพัฒนานะครับทั้งสิบสามประการนี้นะครับจะแบ่งออกเป็นสี่มิตินะครับ จะแบ่งออกเป็นสี่มิตินะครับก็จะเป็นด้านของ หนึ่งนะครับ ภาคการผลิตนะครับ ภาคการผลิตและการบริการนะครับ สอง ด้านโอกาสและความเสมอภาคนะครับ สามด้านทรัพยากรธรรมชาตินะครับและสิ่งแวดล้อมนะครับ สี่การพลิกโฉมประเทศนะครับ ในสี่มิติสี่หัวข้อนี้นะครับ ก็จะมี อยู่ทั้งหมดนะครับ สิบสามหมุดหมายนะครับ สิบสามหมุดหมายนะครับ มีทั้งหมดสิบสามหมุดหมายเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ได้ศึกษามาก่อนเราอาจจะจำไม่ได้นะครับ ก็จะประกอบด้วย ประเทศชั้นนำนะครับด้านสินค้าเกษตรนะครับ สองด้านการท่องเที่ยวนะครับ สามด้านยานยนต์ไฟฟ้านะครับ สี่ด้านแพทย์และความงามนะครับห้าด้านโลจิสติกส์นะครับ หกด้านฐานการผลิตนะครับ ข้อหนึ่งถึงหกเนี่ยจะอยู่ในมิติที่หนึ่งนะครับคือภาคการผลิตและการบริการเป้าหมายนะครับ ส่วน ข้อที่ เจ็ด แปด เก้านะครับเรื่อง วิสาหกิจนะครับ เรื่องของ การยากจนข้ามรุ่นนะครับ เรื่องของ ยานยนต์เรื่องของ อัจฉริยะนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของโอกาสและความเสมอภาคนะครับทางเศรษฐกิจนะครับ ต่อไป ข้อที่สิบ สิบเอ็ดนะครับที่เป็นหมุดหมายที่สิบ สิบเอ็ดเนี่ยก็คือ เรื่องของภัยต่างๆแล้วก็เป็นสังคมคาร์บอนต่ำเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของทรัพยากรธรรมชาตินะครับและสิ่งแวดล้อมนะครับ ภัยจากจากหลายๆอย่างนะครับเรื่องของสังคมคาร์บอนต่ำนะครับ แล้วก็ข้อสิบสอง สิบสามเนี่ยนะครับ ข้อสิบสอง สิบสามก็จะเป็นการพัฒนาคนนะครับเรื่องของความทันสมัยของภาครัฐนะครับการบริการภาครัฐนะครับก็จะเป็นการพลิกโฉมประเทศนะครับ ฉะนั้นในการดูที่หมุดหมายนะครับ สี่มิตินะครับเรื่องของการผลิตเรื่องของโอกาสเรื่องของธรรมชาติเรื่องของการพลิกโฉมประเทศเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะมา มามาดูที่สี่มิติเนี่ยเราต้องดูที่หมุดหมายก่อนนะครับ หมุดหมายสิบสาม สิบสามประการเนี่ยเราต้องต้องจดจำให้ได้นะครับเพราะว่าจะต้องนำหมุดหมายทั้ง สิบสอง สิบสามประการเนี่ยนะครับแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่สิบสามก็มีสิบสามหมุดหมายนะครับ อาจจะต้องนำมาใส่ในมิติของการพัฒนาทั้งสี่มิตินะครับ มิติที่หนึ่งก็ข้อหนึ่งถึงหก มิติที่สองก็ข้อเจ็ดถึงเก้า มิติที่สามก็คือข้อสิบกับข้อสิบเอ็ดนะครับ มิติที่ สี่ก็คือ ข้อสิบสอง สิบสามหมุดหมายที่สิบสอง สิบสามนะครับ หมายความว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ย มีทั้งหมดสิบสามหมุดหมายนะครับแต่ละหมุดหมายนั้น ก็จะอยู่ในมิติการพัฒนานะครับที่ผมได้แยกไว้ให้ดูนะครับ เราต้อง จำหมุดหมายการพัฒนาให้ได้ก่อนนะครับในเรื่องของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ ซึ่งรายละเอียดก็พอสมควรนะครับซึ่งซึ่งเราก็ อาจจะโหลดจากต้นฉบับนะครับมา มามาศึกษาให้ละเอียดนะครับแล้วก็ ดูเปรียบเทียบกับกับตัวตัวตัวสรุปนะครับตัวตัวสรุปหลัก หลักการจดจำนะครับที่สำคัญนะครับ เพื่อ นำไปใช้นะครับ ซึ่ง แผนพัฒนาและ เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับฉบับที่ สาม นี้ก็เป็นเป็นแผนระดับที่สองนะครับ เป็นแผนระดับที่สองนะครับ ก็ ฝากไว้นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคณะเรานะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ ทีมงานเพจ Law for ครู นะครับ โดย อรรถวัฒน์นันทวงศ์และกิติภพกลิ่นทองใบนะครับ ขอจบการนำเสนอแผนพัฒน์ฉบับที่ สิบสาม ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ